เจ๊พี่น้องโบเลยสมัยแต่เลย นมแก้วยักษ์แก้วหลวงคือเกาพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวขอว่างก่อน ขอว่างก่อนนะจ๊ะเนาะตกแตกไม่ได้กินซะเนาะเนาะ <laughs> สวัสดีครับพี่น้องสุขุมสุขคนสบายดีกันมาจ้ะเดี๋ยวเต้นอยู่เพิ่งกัน ปูนี่ปิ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 แซ่บหลายปูนี่ปิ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 แซ่บหลาย <laughs> เลยสมัยแต่เลยเพลงสุดฮิตท่าเต้นสุดฮิตของเมียฝรั่งออสเตรเลีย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  เอาว่างทางไหนดีนี่ว่างทางนี้เนาะ มันจะตกเด้อจ้าเด้ออย่าตกเด้อ อย่าตกเด้อ แก้วนมยักษ์แก้วนมไง มามามาโซยกันโซยกันมาสิมามาโซยกันโซยกันออกมาโซยออกมาโซย มาโซยอย่างนี้ขนมเปี๊ยะ ขนมเปี๊ยะไส้ทะลัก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 กับยาชมพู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 เจาะเลยมา เจาะไข่แดงโบ้เลยมันแต่เอานี่ออกกันยำมันตกแตกเดี๋ยวเขาค่อยอ้างเนาะ <laughs> มันตกแตกตกแตกนี่ไม่ได้กินเมื่อวานเลยได้มันได้แบบว่าได้เก็บได้เมี่ยนมันสินะเดี๋ยวแก้วสิบาทขาบาทแข้งเอาสินะมันบ่ เลิศโบ้ยขนมเปี๊ยะ ขนมเปี๊ยะอยากกินขนมไหว้พระจันทร์เนาะ ขนมไหว้พระจันทร์น่ะมีขายบ่เนาะพี่น้องสุขุทุกคน มีขายบอกนี่ด้วยจ้ะเดี๋ยวสิอัน ถามน้องแคทก็น้องแคทมีขายว่าขนมไหว้พระจันทร์จอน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  นี่เอานี่ออกไปนี่เห็นบ่ นี่เอานี่มาเชียดสวัสดีจ้ะพี่น้องสุขุสุขคน อ่า เลิศสมันแต่ง บัดที่นี่กินเลยโบ้ยเพิ่งขนมเปี๊ยะไส้ทะลัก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  มันเลิศไง มันเป็นใส่อย่างน้อยโอ้ไส้หมูยอง ไส้เผือกหมูยองนี่ ไส้เผือกหมูยองนี่นี่นี่ไส้เผือกหมูยองไส้เผือกหมูยอง เบิ่งค่ะ โบ้พี่น้องเอ้ย อืมลุง สุกิม แค่สิวแก้ฝานะช่วยนะใจนะเขา เพื่อเป็นสิวเป็นฝาตั้งนะ โอ้แซ่บ เลือดสมันแต่เลยแซ่บแซ่บ อืม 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 ติดคอ กินมันติดเผือก กินเหงือกติดฟัน กินทั้งมันกินทั้งเผือก ติดทั้งเหงือก ติดทั้งฟัน เบ้อเลยจะนั่นแต่เลย อ่า หมูหยอง มันหมูหยอง มาผิด ฝอยทองอืม ฝอยทองกินได้หลายอืม มันบอกคือทองหยิบทองหยอดทองหยิบทองหยอดมันหวานฝอยทองนี่บอกค่อยหวานไปไหนมันแซ่บ อืม จะบอกก็บอก กินดูนะ เบาหวานถามหา อืม ไข่ ไข่ฝอยทอง อืม อร่อย อืม อืม น้อง มันแสบโพแสบโพแสบโพอ่ะ มันเลิศ ก้อนหนึ่งก็ตก สามสิบสองดอลลาร์ออสเตรเลีย ตีวันนั้นไทยใส่บุ ตีเลย อืม สุดทิม แค่ถือแค่ฝาก ก้อนนี่หนาดำดำ นี่หนาขาวแล้ว ใส่เป็นประจำ มันก็สิค่อยๆเปิดออกสิวฝาก มันเลิศนี่มันเลิศแต่มันกัดไง ผู้ใดติดตามในเฟซบุ๊กสิหู สมัยก่อนนี่หน้าดำ แล้วนี่หน้าขาว เพราะมีของดีไง ฉันมีของดี นี่อย่างดำๆสิพวกเจ้าเบิ่ง แซ่บ อีหยังบ่ฮู้แซ่บแซ่บ อืม มันเป็นไข่เค็มปะ ไข่ มันเป็นไข่เค็มบ่บ่ฮู้ว่ามันแซ่บ